เซอร์ไพรส์ไหมตื่นมาเซอร์ไพรส์ไหม เซอร์ไพรส์ปะ
ตกใจเลยโห
เออตื่นมาเซอร์ไพรส์ปะ
อืมเซอร์ไพรส์มาก
เซอร์ไพรส์นะ
โอ้โห
ไม่ต้องกลัวครับป๊าป๊ามาเล่นๆลูกมาป๊าป๊าไม่ต้องกลัวพี่เมย์มาช่วยจับหน่อยช่วยจับเดี๋ยวมันดิ้นเดี๋ยวเดี๋ยวฟงเจ็บคือเราอ่ะเอาไปผสมแป๊บนึงนะรอก่อนลูกรอก่อน ไม่รู้ว่าต่อไปเนี้ยฟ่านๆนะครับจะท้องกับน้องหมีที่ไปผสมอยู่ฟุกปอมนะครับผมหรือจะท้องกับอาฟงนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยอาฟงอ่ะขึ้นฟ่านๆได้แล้วครั้งแรกในชีวิตเลยแล้วติดเป้งกันเรียบร้อยนะครับนั่นแสดงว่าอาฟงมีสิทธิ์จะเป็นพ่อแล้วก็เป็นแฟนฟ่านๆแทนน้องฟองนะครับเพื่อนๆนะเราอยู่กันที่กรุงเทพนะครับเพื่อนๆเรานอนกันอยู่คราวนี้ผมได้ยินเสียงเนี้ย ผมก็เลยตื่นผมจะมาดูมันว่าอย่าเพิ่งวิ่งเล่นนะครับดูพี่ก็ยังยังไม่ตื่นเลย
อืม
นะฮะเสียงผมก็ยังไม่ตื่นเลยตื่นมาภาพโคตรเซอร์ไพรส์เลยครับเพื่อนๆติดเป้งกันครับโอ้ดูหน้าสิหนู
ติดกันเลย
หนูไปมีอะไรกับอาฟง หนูคือเราก็คิดว่าอาฟงอ่ะไม่มีน้ำยาขึ้นไม่ได้ที่ไหนได้ขึ้นจะสำเร็จมันกวนฟันๆทั้งคืนเลยอันนี้คือขึ้นแบบธรรมชาติเลยนะครับไม่ไม่ได้มีจับใส่บิวอารมณ์แต่อย่างใดอาฟงขึ้นฟ่านๆแบบธรรมชาติเลยนะครับเพื่อนๆนั่นแสดงว่าสองวันก่อนหน้านี้ที่เราอะไปผสมเดี๋ยวพี่เมย์พี่ก๊อตพี่ก๊อตมาจับให้หน่อยพี่ก๊อตมาจับให้หน่อยตอนนี้ทุกคนจะงงติดเป้งคืออะไร
อืม
จูของอาฟงอ่ะมันเข้าไปอวัยวะเพศของอาฟงอ่ะมันเข้าไปในอวัยวะเพศของฟ่านๆเสร็จปั๊บเนี่ยโดยปกติธรรมชาติแล้วพอมันผสมพันธุ์กันได้อ่ะมันจะล็อกไข่อ่ะมันจะล็อกไว้แล้วมันจะออกมาไม่ได้อันนี้คือค่าโปรเจสเตอโรนนะครับที่ไปตรวจมาของฟ่านๆนะครับผมจากคลินิกสัตว์นะครับค่าโปรเจสเตอโรนเมื่อสี่วันที่แล้วคือลบต่ำกว่าหนึ่งนี่คือเป็นค่าที่สามารถผสมพันธุ์ได้แล้วนะฮะนั่นแสดงว่าวันที่สิบเจ็ดกับสิบเก้าที่เราไปผสมสองครั้งแรกเนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าน้องหมีเนี่ยผสมฟ่านๆไม่สำเร็จแล้วอาฟงเนี่ยมาทดแทน แสดงว่าอาฟงเนี่ยจะกลายเป็นพ่อแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าน้องหมีผสมสำเร็จถึงมีน้ำอสุจิอาฟงเข้าไปก็ไม่เป็นไรแล้วเพราะว่ารังไข่มันปิดแล้วมันปฏิสนธิกับอสุจิของไอ้น้องหมีไปแล้วงั้นแสดงว่าเราต้องมาดูลูกของฟ่านๆว่า
อืม
เนี่ยมันง่วงนอนแล้วเห็นไหม อ๋อมันมันเสร็จแล้วมันเสร็จภารกิจแล้วมันง่วงนอนเห็นไหม แล้วมันจะเป็นอย่างนี้อยู่ไม่เกินครึ่งชั่วโมงนะครับเพื่อนๆนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเพราะว่าผมรู้สึกว่าเพิ่งเป็นตอนตื่นนี่แหละอยู่ดีๆเสียงมันดังอ่ะข่าวดีข่าวเด่นข่าวดัง
อืม
ท่านผู้ชมไม่คิดเลยว่าจะได้กันเองนะครับเพื่อนๆนะ <laughs> คุณพี่ก่อน
อืม ปล่อยมันไป อย่างที่เป็น ไม่อาจจะเก็บอีกต่อไป
ดูหัวพี่เมย์ คือเพิ่งตื่นกันเลยเว้ยเพิ่งตื่นเว้ยป้าลูกหนูคือหนูได้กับอาฟงอ่ะลูกอาจจะมีสีน่ารักเพราะว่าอาฟงครับผมอาฟงเป็นสี black tan นะครับแล้วก็มี mark ที่คิ้วด้วยสวยมากนะครับผมนี่ฮะ
อ่าปรุงหล่อนะ
อ่าแล้วก็ฟ่านๆนะครับผมนะอาจจะมีลูกน่ารักนะครับแล้วก็อาจจะมีสีขาวขึ้นมานะครับสีครีมมีหลายสีเลยฟ่านๆนะ <laughs> บอกเรามีโอกาสได้ลูกทุกสีเลยเราต้องมาดูกันว่าอนาคตเนี่ยจะเป็นยังไงถ้าอาฟงติดนะแต่ถ้าเกิดอ่าไอ้น้องหมีที่เราไปผสมสองครั้งแรกอ่ะมันติดแล้วอะไรเงี้ยก็จบไปนะครับเดี๋ยวเราต่อสายตรงไปที่ฟาร์มที่ฟุกปอมนะครับที่เราไปผสมพันธุ์นะฮะพี่ก็ไปนั่งนู่นไม่หรอจะได้ไม่เมื่อยมือ อย่าขยับเยอะลูกอย่าขยับเยอะมันเจ็บ
ฮัลโหล
คุณแม่ครับตื่นมาแล้วอาฟงอาฟงมันผสมพันธุ์ติดเป้งกับฟันฟ้านเป็นไรไหมครับ
จ้ะ ขนาดฟันฟันดุเนี่ยมันยังเอาได้เลย
ใช่ใช่ทั้งคืนเลยแม่แบบมันมันโย้หยอกทั้งคืนแบบฟันขู่มันก็ตื่นเช้ามาติดเป้งเลยนะ
เนี่ยคือคือกลิ่นเนี่ยแม้ว่ากลิ่นมันเต็มที่เนี่ยมัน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 น่าจะพร้อมเต็มที่ของมันนะกลิ่นมันแรงแล้วไง
อืมมันถึงกิน
อดใจไม่ไหวเลยดิโอ้โหมันติดไปแล้วก็ช่างช่างไปเถอะไม่เป็นไร
คือถ้าเกิดสมมุติเราผสมกับหมีติดสองเอ้ยน้องน้องที่ของคุณแม่ติดสองวันแรกก็คือมันก็จะเป็นของน้องคนนั้นใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดไม่ติดแล้วอาฟงติดก็จะเป็นของอาฟงใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ อ่าใช่ใช่
อ๋อได้ครับ
คือดูง่ายๆถ้าถ้าเป็นอาฟงนะมันเดี๋ยวมันจะออกแบบสีดำๆสีดำๆแล้วก็สี black tan อะไรอย่างเงี้ย
อืมก็จะจะได้ลูกเป็นเหมือนแบบลูกอาฟงอย่างนี้นะครับเนาะ
เออใช่
อ๋อเดี๋ยวผมแต่แต่ว่าผมถึงคลอดยังไงผมก็ไปไปไปให้คุณแม่ช่วยดูแลได้ใช่ไหมครับ
ได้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 ไม่เป็นปัญหาได้
อ๋อถ้างั้นวันนี้ผมก็ไม่ต้องเข้าไปแล้วใช่ไหมครับเพราะมันผสมวันที่สามแล้ว
เออติดเมื่อไหร่วันนี้ใช่ไหม
ใช่ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับเนี่ยติดเป้งพอดีเลยเนี่ย
อ่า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 
ใช่ไหมครับแม่
เออมันเก่งเว้ยมันเก่งเว้ย
โอ้แม่ผมงงมากเลยตื่นเช้ามามันติดเป้งแล้วมันจะคายกันออกยังไงอะครับ
เดี๋ยวมันก็ออกเองเดี๋ยวเดี๋ยวเป้งมันหลุดมันออกเองค่ะ
ขอบคุณมากเลยครับคุณแม่
ค่ะจ้ะ
ครับสวัสดีครับเตรียมตัวไปบอกเลิกอองฟองเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวขอคุยกับอองฟองนิดนึงอองฟองคือ มีมีหมานอกใจอ่ะลูกคืออาฟงเขาไม่มีอะไรอ่ะฟ้านฟ้านะคะลูกหนูหนู ถ้าเกิดสมมุติว่าฟ้านฟ้านติดกับอาฟงออกมาลูกเป็นสีดำ black tan สีสวยเย้ยหนูต้องเลิกกับอาฟงแล้วก็ไปหาแฟนใหม่นะคะโอเคไหมคะ โอเคไหมลูกโอเคนะ ไม่เป็นไรนะลูกหนูก็ไม่ได้เสียใจอยู่แล้วหนูก็ไม่ได้ชอบมันอยู่แล้วค่ะ ผมว่าก็โอเคตอนแรกเคยคิดจะเอาอาฟงอ่ะตอนมาตัวแรกตอนที่ยังไม่มีอองฟองอ่ะเอามาผสมพันธุ์กับฟ่านๆตอนแรกเลยอยากได้พ่อพันธุ์แบบหล่อๆก็เลยไปเลือกแบบมาร์คเป็นแบบถุงเท้าแบบอาฟงมาแต่ผมก็มีคิดว่าน่าจะติดกับน้องหมีที่เราไปผสมเมื่อสองรอบที่แล้วนะครับผมเขาต่างคนต่างมาจากสายพันธุ์พ่อแม่แต่ละตัวมันไม่เหมือนกันเขาไม่ได้มาจากฟาร์มคอกเดียวกันเขาผสมกันได้นะครับยีนเด่นปกติเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรารอให้เขาหลุดเป้งก่อนนะครับรอให้ฟ่านๆหลุดเป้งอาฟงหลุดเป้งก่อนแล้วเดี๋ยวเราสั่งนอนนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับผม
อืม
นี่ผมปิดไฟนะครับเพื่อนๆนะแสงจะแปลกไปนะครับอ่ามาดูข้ามนะฮะ ยังมีแบบเหมือนคล้ายๆเมนอ่อนๆเลยแต่ว่าถ้าเกิดอ่อนแบบนี้ผสมได้นะครับผมข้าพเจ้าตัวเลยโอเคแล้วนะฮะที่ต้องทำโยคะแบบนี้นะครับโยคะไฟนะครับเพราะว่าต้องให้อสุจิเนี่ยไหลเข้าไปในอวัยวะก่อนไม่อย่างนั้นถ้าเกิดเราไม่ยกอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะไหลออกนะครับผมทุกคนครับฟ่านๆบอกว่าห้าวันนี้หนูใช้ชีวิตคุ้มแล้วค่ะหนูได้สามรอบเลยค่ะหนูสามารถตายได้แล้วค่ะฟินสุดๆไปเลย หน้ามันดูเหมือนโดนข่มขืนมาลูกอันนี้นิดนึงนิดนึงอุ้มไปก่อนอุ้มไปก่อนนิดนึงนิดนึงขออีกประมาณหนึ่งนาทีลูกหนึ่งนาทีค่ะค่ะแป๊บเดียวโอเคโอเค โอเคเดี๋ยวป๊าป๊าไปอาบน้ำก่อนเดี๋ยวเราว่ากัน
ฟินเลยลูก
คือไม่คิดว่าอาฟงอาจจะทำเป็นนะ
อืมใช่
เพราะปกติมันขึ้นไม่ได้
มันขึ้นไม่ได้ฟองตัวเล็กปะ
ใช่ฟองปกติตัวเล็กเวลาแบบจะขึ้นฟองอย่างเงี้ยก็เข้าไม่ได้ <laughs> ฟองไม่มีน้ำยาพอไอ้เราก็เลยชะล่าใจมาขึ้นฟ่านๆเรียบร้อยเลย ฟองป๊าป๊าอุ้มน้องฟ่านๆฟองไม่พอใจที่ป๊าป๊าอุ้มฟ่านๆเหรอ เขาอุ้มฟองด้วยเหรอ มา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 ฟองแล้วเดี๋ยวเอาฟองก่อนค่อยก่อน โอเคนะครับผมนะโอ้ยลูกหมีทั้งสามตัวดีนะครับที่ผมมาตื่นขึ้นมานะครับเพื่อนๆแล้วก็มาเห็นฟ่านๆกับอาฟงอ่ะติดเป้งกันถ้าเกิดผมไม่ติดนะลองจินตนาการดูว่าวันที่คลอดฟ่านๆออกมาแล้วลูกเนี่ยมีสี black tan แบบอาฟงหรือว่าสีที่มันผิดเพี้ยนไปจากไอหมีที่เราไปผสมสองครั้งที่แล้วนะผมจะงงมากเลยนะครับเพื่อนๆนะแต่ตอนนี้เนี่ยคือเรารู้แล้วว่าเออมันมีโอกาสที่จะเป็นลูกอาฟงหรือว่าจะเป็นลูกไอหมีถ้าเกิดไอหมีผสมสองครั้งไม่ติดจะเป็นลูกอาฟงนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคลอดออกมาแล้วเนี่ยเราจะได้ลูกใครนะครับผมนะผมอะยังไงก็ได้อยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าน้องฟองอะอาจจะไม่โอเคหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปเคลียร์กันนะน้องฟองอาฟงอะคือสัญชาตญาณตามธรรมชาติของเขาอะมันเป็นช่วงผสมพันธุ์ฟ่านๆปกติถ้าเกิดมีอาฟงมายุ่งเนี่ยฟ่านๆก็จะขู่แต่ตอนนี้ฟ่านๆก็ยอมก็นิ่งไอ้นี่ก็ติดฟ่านๆมากนะครับมันเป็นช่วงฮีทนะครับผมมันจะมีกลิ่นฮอร์โมนหรือว่าฟีโรโมนอ่ะที่ทำให้แบบมันผสมพันธุ์กันอ่ะเป็นสัญชาตญาณโอเคครับทุกคนครับยังไงก็เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับผมอยากจะบอกทุกคนว่าจุ๊บๆนะครับผมไปนอนต่อละกันนะครับ <laughs>